สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับเดี๋ยวเรามา สุ่มนะครับไม่ใช่สุ่มเด มาจับโปเกมอนเทพที่มันหลุดมาในเขตจับระดับสูงกันต่อนะคราวนี้ผมจะใช้หนึ่งร้อยใบของผมเองนะที่ผมมีอยู่นะครับตอนนี้ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับว่า วันนี้ครับจะเกลืออีกหรือเปล่านะ ก็รอบนี้นะฮะ เป้าหมายของเรานะครับ ก็คือ อ่า เอนเต้นะฮะร่างไฟร่างผีนะครับกับตัวไคริวนะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับเอามาก่อนนะ เออ คือนาริสมิลาดตัวโซโลอาร์กนะครับ มันเป็นโปเกมอนที่ต้องสะสมชิปถึง ห้าพัน ชิปเลยนะเพื่อไปแลกกิจกรรมนะครับถึงได้เอามาใช้นะครับคือมันหายากมากนะแล้วก็เอนเต้ตัวหนึ่งมันจะมาคู่กันนะครับส่วนใหญ่กิจกรรมปาฏิหาริย์น่ะถ้าใครเล่นน่ะจะรู้นะครับว่ามันจะมาคู่กันตลอดนะครับคุณจะต้องเสียนะครับ ห้าพัน เศษชิปนะครับในการแลกมันมาใช้นะ ซึ่งมันหายากมากเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้าโหดูครับสุ่มเจ็ดใบมาเลยครับราชาแห่ง Tower Crystal ครับหรือเอนเต้ร่างไฟร่างผีนั่นเองนะโอ้โหดู เอ้าซะงั้นนะครับ เอ้ยนี่ไงมาเลยครับโอ้โหอ้าวไม่ทันครับ โอ้โหอ้าวเราเป็นกรรมแล้วผีเพียบเลยครับ โอ้ยเอ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โห แม่ โอเคครับน่าจะ ต้องจับให้ได้อะง่ายๆเลยนะฮะ ได้มาโซโลอาร์คร่างมิลาดได้มาแล้วนะ นี่ครับตัวนี้โคตรเก่งเหมือนกันนะครับ เจ้าเหอะ มีทั้งธาตุไฟธาตุผีในตัวเดียวกันนะครับ โอ้โหทำมันเล่นไปนะ ความแตกต่างของมันจะอยู่ที่หางนะแล้วก็ลูกตามันนะ มันจะไม่เหมือนเอนเต้ทั่วไปนะครับ คือเอนเต้ร่างปกติอ่อนมากนะบอกแค่นี้นะครับ แต่เอนเต้ร่างเนี้ยโคตรเก่งนะครับ มาครับ เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย คือถ้าเกิดว่าคุณจับได้มันจะขึ้นชื่อข้างบนนะ ถ้าเด้งชื่อขึ้นมาคือได้แน่นอนนะถึงมอนสเตอร์บอลมันจะหมุนอยู่อะนะครับคุณก็ได้ พยายามเล็งชื่อข้างบนให้ดีมองให้ทันแล้วกัน จริงๆก็มองทันอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวจัดไปลูกนี้ โอ้ไม่ได้นะ ชื่อไม่ขึ้นนะครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ ได้อยู่ไหมรอบนี้ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องไปท้อแท้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ จับได้อยู่นะ เพราะว่าเคยลองมาแล้ว อ่ะ จัดไป อ้าว ได้แล้วครับ โอ้โห ขึ้นชื่อมาแล้วข้างบนเห็นไหม ราชาแห่ง Tower Crystal ครับ โอ้เอนเต้ร่างผีครับ เรียบร้อยเลยฮะ ปลดล็อกหอคอยคริสตัลด้วยนะครับ ในด่านสำรวจนะ โอ้โห เจ็ดใบ แปดใบเองครับ ใช่ปะ เจ็ดใบ เอ้ย สี่หนึ่งเจ็ด เก้าใบเองครับ โอ้โห จบเลยฮะ ได้มาแล้วนะครับ โอ้ สุดยอดนะฮะ โอ้โห ไม่เปลืองฮะ โอ้โห สุ่มวันแรกๆนี่โคตรเปลืองเลย ผมจำได้เลยวันแรกผมหมดไปสามร้อยใบนะ ไลท์ ไลท์ของมากอะบอกแค่เนี้ย สามร้อยใบคือไม่ได้เลยเลยนะ เออ ช่วงหลังๆนี่คือมันได้บ่อยมากนี่ครับ ผมได้นาริสเมลามาสองตัวนะฮะ นี่ครับ ราชาแห่ง Tower Crystal นะ อุ้ย พลังโคตรเยอะเลยอะ โอ้สุดยอดเลยนะฮะ โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะฮะ มา โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ มา สี่ร้อยแปด นะครับ จัดไปนะฮะ อีกสัก เก้าสิบ ใบนะฮะ จัดไปเท่าไหร่ละ สี่หนึ่งเจ็ด เก้า ใบ หรือ เก้าสิบเอ็ด ใบนะ โอเค ให้โอกาสอีก เก้าสิบเอ็ด ใบนะ สำหรับวันนี้นะ ผมจะเล่นแค่วันละร้อยใบเท่านั้นนะครับ ไม่อยากเล่นเยอะมากนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า โอ้ ไม่มาว่ะ ถ้ามากกว่า หนึ่งร้อย ก็ไม่ค่อยอยากจะจะจับแล้วนะครับ เปลืองครับ แต่ว่าโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆนะ ต้องแบบว่ารีบไขว่คว้าไว้นะครับ โอ้โห ไม่มาเลยว่ะเพื่อน สี่ร้อย อื้อหือ ยังไงวะเนี่ย อ่า ผมไปบอกว่าไอ้ผีสามตัวเนี้ย มันเก่งมากนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่ะ ยาวไปนะครับ โอ้ ห้าสิบใบแล้วอะ ยังไม่มาเลยครับ คือ เอ้ย เอนเต้อะไร อ๋อ เอนเต้ธรรมดา อ๋อ ลืมดูห่างนะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค ทั้งหมดไปห้าสิบกว่าใบแล้วครับ โอ้โห ยังไม่มาในรอบนี้นานเหลือเกินนะฮะ โอ้หนึ่งร้อยใบแล้วครับ โอ้ยขอสักหน่อยหนึ่งได้ไหม แถมแถม สักห้าหกใบแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ไปไกลแล้วร้อยสองใบละ โอ้โห ยังไม่ได้เลยอะ โอ้ร้อยสามใบละ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย เกือบกด เกือบกด มาแล้วครับ ไคริว <laughs> เฮ้ย เกือบกดเมื่อกี้นิดเดียวครับ คือไคริวตัวพิเศษมันจะมีลมนะครับ พายุลมอยู่ใต้ตัวมันนะ สังเกตให้ดีแล้วกัน มันจะต่างกับไคริวปกตินะครับ ซึ่งไคริวตัวนี้โคตรเก่งเลยนะฮะ เฮ้ย เกือบเลยเมื่อกี้เกือบกดข้ามอ่ะ นิดเดียวเองนะฮะ โอ้ เกือบพลั้งมือไป นี่ไงอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่มันจะมีลมเป็นออร่าอยู่ตรงนี้ครับ จัดไปครับ อืมปาไป ปาไป เอียงซ้ายเอียงขวาไป ปาไป อาหารทีนึง อ่ะ เอ้ย เกือบ อ่า โอเค จับไป ปึ้ง โผล่โอเค มา โอ้โห จับไป สองนาทีกว่าได้มั้งเนี่ย ยังไม่ได้เลยครับ หมดไอเทมไปหลายชิ้นละ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย จับยากกว่าเอนเต้อีกอะ เฮ้ย เอาได้ครับ โอ้โห ขึ้นชื่อเลยเห็นไหม มันขึ้นชื่อเรื่องหมดแล้วครับ อ้าวครับ อุ้ย ได้แรงดากอนไนท์มานะครับ โอ้โห ไคริวร่างพิเศษนะครับ ตัวนี้มันมี buff ธาตุมังกรนะฮะ บอกแค่นี้โคตรเถื่อนเลย ตัวนี้ท่านี้เป็น อ่า passive skill นะครับ โอ้โห ได้มาแล้วครับ ไคริว ไคริวร่างเทพนะครับผม มา โอเค ได้ครบแล้วนะฮะ ซีซั่นนี้ครับ ได้ตัวที่ต้องการแล้ว จริงๆ มันก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะได้ก็เป็นพวก อ่า โซนัสของแกงโลเกตอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าไว้ก่อนแล้วกันนะ เอาสำคัญสำคัญก็ประมาณ สาม ตัวนี้แหละนะฮะ ได้ครบแล้วนะดิสมิลาด เอนเต้ไฟ ไคริวร่างพิเศษนะฮะ อ่ะ ถือว่าภารกิจครบถ้วนนะฮะ นี่ครับ สาม ตัว ยิงกันหน้าสลอนเลย แถมนู่นทั้งหมดอีกสี่นะฮะ นี่ครับ นี่ให้ดู skill นิดนึงนะฮะ อ่ะ โอเคนะ ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ สำหรับคลิปวันนี้ ท่านชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ยินดีไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ